เอ่อกำลังคิดว่าจะไปดูพลุแต่ว่าคิดว่าน่าจะเต็มแล้ว
อาจจะสวดมนต์ข้ามปีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นกิจกรรมไปเที่ยวอาจจะไปแบบมีทริปหลังจากนั้น
ว่าอาจจะพาไปไปเที่ยวออสเตรเลีย
คอนเสิร์ตรัวๆเลยค่ะ ก็มีคอนเสิร์ตแบบต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพตลอด
นะครับผมจะไปเที่ยวจังหวัดหนึ่งที่ทุกคนน่าจะไม่ค่อยได้เที่ยวกัน
จริงๆ ปีใหม่นี้วันปีใหม่จะเอ่ออยู่เมืองไทยค่ะ ไม่ได้ไปไหน แต่ว่าก่อนหน้าก็จะมีไปทริปญี่ปุ่นค่ะ
แล้วเราจะมีพาลูกไปเขาน์ดาวน์ที่ไหน
เอ่อกำลังคิดว่าจะไปดูพลุแต่ว่าคิดว่าน่าจะเต็มแล้ว
ที่ไหน
จริง ๆ แอบอยากไปดูลิซ่ามาก เออฮะแต่ก็เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนว่าว่าจะยังไงสามารถจับจองสถานที่ได้ไหม
แล้วลูกมีแบบว่า request ว่าอยากไปที่ไหนอยากไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ณตอนนี้คือเขายังไม่ได้ request นะคะเขาก็คงแบบ happy ที่แบบอยากอยากจะเล่นอยู่กับเพื่อนๆเอออะไรอย่างนี้มากกว่าแต่แม่จะเป็นคนชอบ plan ว่าจะไปไหนไปเอออะไรอย่างเงี้ยอยากให้มีความรู้สึกว่าให้เขา enjoy กับเออ New Year อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีปีใหม่นี้มีของขวัญอะไรให้กับลูกๆบ้างคะ
ของขวัญก็คือพาไปทริปสกีแล้วค่ะ เพราะว่าสกีเป็นอะไรที่โปรดชอบมากๆ แล้วก็เขาอยากให้เป้ย commit กับเขาว่าทุกๆ ปีจะต้องพาเขาไปเอออะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่เป้ยรับปากเขาไว้แล้ว
ก็คือต้องไปแบบทุกปีตามที่เขาชอบ
ถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายามไปให้ได้ทุกปีค่ะ แต่ขอทำงานเก็บเงินเยอะๆก่อน
ปีใหม่นี้เหรอคะจริงๆส่วนใหญ่ก็อาจจะอยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบอาจจะสวดมนต์ข้ามปีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นกิจกรรมไปเที่ยวอาจจะไปแบบมีทริปหลังจากนั้นค่ะ
สวดมนต์ข้ามปี
สวดมนต์ข้ามปีใช่ เป็นกิจกรรมประจำทุกปีค่ะ
แล้ว plan ไปเที่ยวก็คือหลังจากที่ปีใหม่
ใช่ใช่ก็ดูดูช่วงเวลางานแล้วก็อาจจะ plan อีกทีว่าจะอยู่ในประเทศหรือไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมได้ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
ปีใหม่นี้ก็ช่วงลูกปิดเทอมคิดว่าอาจจะพาไปไปเที่ยวออสเตรเลียอ่าแต่ว่าเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่า plan ทันไหม เพราะว่าเราเพิ่งได้ล็อกคิวกันว่าช่วงนี้ว่างตรงกัน เราก็จะไม่รับงานเลย
เราก็จะหยุดครอบครัวไปเลย
ก็คงจะเอาครอบครัวไปเลยก็เป็นการกระเตงลูก คือคงไม่ได้พักผ่อนนะคงเปลี่ยนที่เลี้ยงลูก
ไปแบบใช้ชีวิตแบบว่าครอบครัวสุขสันต์
ใช่ก็เดียกับพี่แม่ก็ทำงานหนักมาช่วงที่ผ่านมาทำงานเยอะมากก็เลยคิดว่าแบบเออเดี๋ยวต้องมีเวลาให้กับเด็กๆบ้างอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เดมี่ก็ถามว่ามามีเมื่อไหร่มามีจะหยุดทำงานมามีเมื่อไหร่จะมารับเดมี่ที่โรงเรียนเลย <laughs> ก็เลยเดี๋ยวคงต้องหยุดเรื่องงานนิดนึงแล้วก็กลับไปโฟกัสลูกบ้าง
มีแบบว่า request ไหมอยากไปที่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เดมี่อยากจะไปทะเลเดมี่ชอบทะเล ก็ request เอ่อพาครั้งล่าสุดไปมอลดีฟเขาก็บอกอยากไปมอลดีฟอีกอยากไปดูเต่าดูฉลามอะไรอย่างงี้ <laughs> ค่ะ
การเขาดาวน์เขาดาวน์
เขาดาวก็ทำงานก็คือคิดว่าคงเที่ยวก่อนช่วงเขาดาวแล้วก็กลับมาทำงานต่อเด็กกับพี่แมททั้งคู่เลยวันเขาดาว
งานยาวเลยครับปีใหม่
ก็ตอนช่วงนี้ก็คือยาวๆเลย แล้วก็น่าจะแบบอาทิตย์ที่ สาม ของธันวาคงเบรก แล้วก็ค่อยกลับมาทำตอนสิ้นปี แล้วก็ต้นปีก็ลุยยาวๆค่ะ
ปีใหม่นี้
หยุดยาว
plan ก็น่าจะรับงานรัวๆคอนเสิร์ตรัวๆเลยค่ะ
รับงานรัวๆเลยคอนเสิร์ตรัว
ก็มีคอนเสิร์ตแบบต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพตลอดเลยเขาดาวก็คิดว่าน่าจะอยู่ในกรุงเทพเป็นเล้าคลับบาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดตามได้นะคะ ติดตามได้ไปดูกันได้เลย
ๆแล้วหลังจบคอนเสิร์ตแต่ว่าเราจะมีพาลูกเราไปไหนไปเที่ยวชดเชยปีใหม่
เออก็คิดว่าน่าจะมีค่ะ ก็คิดว่าน่าจะมีหลังจากปีใหม่ให้พ้นน่าจะพ้นช่วงแบบวันเด็กอะไรอย่างนี้ไปก่อนเนาะช่วงที่แบบเหมือนเขาแบบกำลังแบบไปเที่ยวกันให้ลงให้แบบเลยช่วย
ให้มันพ้น
high season ค่ะ
เราถึงจะพาลูกเราไปเที่ยว
ใช่ใช่
เรามีแผนพาลูกไปที่ไหนไหมคะ
โอ้เอาจริงแล้วแต่ต้องถามตัวเจ้าตัวเดี๋ยวนี้เวลาไปไหนต้องถามเขาเขาก็จะให้คำตอบได้อืม
ไป
ปีนี้ plan ของผมนะครับผมจะไปเที่ยวจังหวัดหนึ่งที่ทุกคนน่าจะไม่ค่อยได้เที่ยวกันก็คือกรุงเทพมหานคร <laughs> เพราะว่าเพราะว่าคือผมอะคือหลักการการเที่ยวของผมอะคือผมจะเที่ยวตอนที่ผมว่างแต่ว่าปีปีใหม่เนี่ยเอาเอาจริงๆคือคนมันคนเที่ยวเยอะแล้วผมก็ค่อนข้างจะมีงานด้วยอะไรเงี้ยก็เลยจะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเท่าไหร่อะไรเงี้ยปีใหม่ก็จะจองกรุงเทพเป็นหลักเพราะว่าไม่ค่อยรถไม่ค่อยติด แล้วก็เหมือนกับไม่ค่อยได้ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านอะไรเงี้ยผมก็จะอยู่กรุงเทพเป็นหลักอะไรครับ
แล้วเราสวนทางกับผู้คนหรือเปล่าเพราะว่าส่วนมากก็จะกลับต่างจังหวัดกลับอะไรอย่างเงี้ยแต่กรุงเทพก็คือจะโล่งเลย
ใช่กรุงเทพก็คือเป็นเมืองของเราแล้วก็เราขับรถได้อย่างโล่งมากไฟแดงก็คือติดอยู่คันเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแบบว่าทางทุกคนทุกๆคนกลับมาก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปเอง <laughs> ก็ก็มีแผนก็มีแผนอยู่ก็มีแผนอยู่ก็แบบอาจจะไปเที่ยวป่าๆอะไรเงี้ยครับก็ไปเที่ยวแบบไปถ่ายรูปตามธรรมชาติแล้วก็ถ่ายรูปดูสัตว์เหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับก็ติดตามได้ทาง
แล้วอยากไปเที่ยวส่วน
YouTube และ ไอ จี ต่างๆครับผม
แล้วเรามีแผนหรือยังว่าเราจะไปปักที่ไหนอะไรยังไง
ผมก็ดูไว้หลายที่นะครับแบบว่าก็มีเอออย่างตอนแรกก็จะว่ามันจะไปเออเขื่อนศรีนครินทร์อยู่แต่ว่าเพิ่งประกาศปิดไป <laughs> ก็ก็เลยก็เลยแบบว่าเดี๋ยวต้องหาที่อื่นก่อนแต่ก็มีแบบมีหลายๆที่ครับที่เป็นอุทยานแห่งชาติก็มีแก่งกระจานมีภูเขียวอะไรเงี้ยก็ไปหรือว่าเชียงใหม่หรือว่าจังหวัดเลยอะไรเงี้ยก็ก็มีแผนๆเตรียมๆไว้อยู่ก็แต่ยังคิดไม่ออกว่าจะไปไหนดีอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองคิดในช่วงสองสามอาทิตย์นี้แหละแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวทุกคนอาจจะได้เห็นเองว่าผมไปไหนครับ